ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสิบข้อคิดบันทึกไว้จากใจพ่อมาฝากกันนะครับ หนึ่ง ลูกจงจำไว้ว่าการไม่ต่อสู้ในบางกรณีกลับเป็นวีรกรรมที่ยิ่งใหญ่กว่าการต่อสู้อย่างเอาเป็นเอาตาย สอง ลูกจงอย่าเลือกของที่ชอบด้วยความอยากของลูก แต่จงเลือกด้วยสติปัญญาและพิจารณาถึงประโยชน์และโทษของมันเสียก่อน สาม ลูกจงอย่าโกรธคนที่ไม่ดี ที่จริงเขาก็อยากดีเหมือนกัน แต่เขาไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นความดีอะไรคือความไม่ดี สี่ ลูกจะตำหนิติเตียนใคร ลูกจงดูตนเองเสียก่อน อย่าให้เขาย้อนว่าเราได้ หก ลูกพ่อต้องเป็นคนเข้มแข็ง ไม่แข็งกระด้าง ลูกพ่อต้องเป็นคนเรียบง่าย ไม่มักง่าย ลูกพ่อต้องเป็นคนอ่อนโยน แต่ไม่อ่อนแอ แปด เงินทองที่ลูกมีใช้ยิ่งหมดไป ปัญญาที่ลูกหาได้ยิ่งเพิ่มพูน เก้า นะครับ ถ้าลูกทำเด่นลูกจะถูกคนเขาเขม่นและสมน้ำหน้า ลูกจะพลาดท่าลงมาเพราะความอยากเด่นอยากดัง สิบครับ ข้อสุดท้าย ลูกจงจำไว้ว่าเงินทองเป็นของนอกกาย พ่อแม่สุขใจเมื่อพี่น้องรักกัน ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ